หนึ่งดอกบานห้ากีบออกผลโดยธรรมชาติ อันนี้ภาษาจีนของเขา อันนี้ของพระโพธิสัตว์ตักหมอเขาเขา
ไม่ใช่มึงจะถาม มึงจะถามอะไร
ปริศนาเขาสอนอะไรนี่แค่แค่คำคำเนี้ย
บ้านนี่ชี้ถึงธรรมชาติ
อ่านี่เออ
นี่คือเซนไง
หนึ่ง
เออมัน
ให้เซนถึงธรรมชาติ
กีบออกผล
ให้อธิบายอะไรยังไง
อ้าวมึงบอกเลยอ้าวมึงอ่านมา
อ่าหนึ่งดอกบานห้ากีบออกผลโดยธรรมชาติ
อ่าก็อีก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว
ภาษาจีนก็อยู่นี่แหละอากง
อ่าอีเป็นดอกไม้ที่ออกอีเป็นห้ากีบของอี ของไม้ชนิดนี้โดยธรรมชาติเขาเป็นเช่นนี้แหละ
อืม อืม
คุณจะไปเปลี่ยนแปลงอีไม่ได้
แค่นี้
เขาเอออ้าวแค่นี้เขาสอนให้รู้จัก สูงสูงแปลว่าอะไรคอยตามนะคุณต้องคอยตามธรรมชาติแต่คุณปฏิฆาธรรมชาติคุณจบ
อืม
เซนน่ะ ให้คอยตามดอกห้ากีบนี้คุณ
ห้ากีบนี่
คุณชีวิตมีความสุขสันติสุขถ้าคุณไปปฏิฆากับห้ากีบอยู่ดีๆห้ากีบคุณจะไปเอาหกกีบคุณทุกข์
หนึ่งดอกบานห้าขีด <laughs> นี่นะออก
มันเป็นดอกอีเป็นดอกชนิดหนึ่ง
ออกผลโดยธรรมชาติ อืม
ดอกไม้ของเขา เหมือนกับไอ้ต้นข้าว ต้นข้าวลงไปหาดินเขาเรียกว่า อ่า เป็นของจริง
อืม
เป็นของจริง
น้อม
คนจริงคนจริงต้องทำแบบข้าว น้อมหาน้อมหา
น้อมเหรอ น้อมแผ่นดินแผ่นดิน
น้อมหาแผ่นดิน คือให้รู้จักอ่อมน้อมถ่อมตนคืนเดินไป
อืม
อืม
ไหนเอาแต่คอเชิดเชิด
ยอม
เดี๋ยวก็คอขาด
หลังยอมแขนคออืม
เองรู้จักอ่อมน้อมถ่อมตนเองเก็บคอไว้ มันปลอดภัย เนี่ยจีนเขามีสอน
อืม
เขาสอนจากธรรมชาติทั้งนั้น
อืม
อืม
นี่ ก็คือว่า
เนี่ยที่บอกว่า ถมน้ำลายรถฟ้ามึงลองไปถมดูเลย
โดนหน้าตัวเก่า
ส่งไม่ได้โดนหน้าตัวเอง
<laughs> ถมน้ำลายลงฟ้าย่อมโดนหน้าตัวเอง
เออ เวนี่ตื่นทำ คนตื่นทำถ้าทางจีนเขาบอกว่าเขาว่าถมน้ำลายรถฟ้า
เนาะเป็นคนบุคลิกถมน้ำลายรถฟ้า
อีโดนหน้าตัวเองหมด เดี๋ยวเลอะเทอะเดี๋ยวมีแต่เรื่องวุ่นวาย
อืม
มันได้ตื่นจริงๆกลางคืนก็ไม่ต้องนอน เดี๋ยวกลัว
<laughs> ตื่นทั้งวันทั้งคืนเลยอะ
เอ้า ไม่ตื่นได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวแม่หลังคาก็มีหินมาเรื่อยใช่ไหมเดี๋ยวก็ตกใจนึกว่าใครจะมาทำเอง
อืม ป้าขี้เหี่ยป้ายังเหี่ยไปเลยเลย
มันบ้ามันมันมันจิตวิญญาณมันลอยไปเรื่อย
กงครับข้อเจ็ดครับตะกี้อากงบอกว่าถ้าผมเปิดร้านแล้วผมจะเจอคนตำหนิ แล้วก็แก้แล้วเขาก็ยังตำหนิต่อแล้ว ผมต้องทำยังไงอะครับ
อ้าว มันทำยังไงที่ตะกี้เพิ่งพูดไปอ่อมน้อมถ่อมตน
ครับ
พออ่อมน้อมถ่อมตนอ่อมน้อมถ่อมตนอ่อมน้อมถ่อมตนเที่ยวที่สี่อีบอกว่าของเองดีมาก
ครับผมเข้าใจแล้วครับ
แล้วบอกว่าตัวที่เป็นปัญหามึงมากที่สุดคือตัวอวดตัว
ครับ
แล้วตัวที่ว่า สำคัญว่าอวดแล้วต้องมีคนชม โอ้โหตัวนี้หนักกว่าอดทน
ก่อนเราต้องมีคนชม
ถ้าไม่มีคนชมมันจะบ้าตาย และอย่าพยายามสร้างเรื่องให้ต้องให้คนชม
อืม
นี่แหละตัวปัญหาละ เพราะเองต้องเสี่ยงหลายอย่าง
อืม อ๋อวิธีทางไหนก็เริ่มจะทำถลำลึกเข้าไปเรื่อยๆแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วอีอี ลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆคุณคุณก็เสี่ยง
อืม
เสี่ยงความผิดพลาด
ข้อที่แปดค่ะอากง ตัวเผลอไผ
ตัวผือผายคำว่าขาดสติเราเรียกว่าขาดสติ ขาดสติสติตัวไหน สติจะเล
ที่สี่กันเลย
เพื่อให้ชัดเจนไหมเพราะว่าสติสติมันมันเป็นได้หมดเลย
อืม
ต้องมีสติหมด
อืม
แต่ต้องแยกหน่อยว่าสติจะเลจะเริ่มสงสัยแล้ว
อันนี้เป็นสติกันเลย เพผเออเผลอไผของเรานี่นะ
เออจะเริ่มสงสัย พอสติจะเลเริ่มสงสัยอีก็จะส่งให้สัมปชัญญะ
อืม อืม
วินิจฉัยว่าคืออะไร
อืม
อืม
ขั้นตอนอย่างนี้นะ มึงไปฟังอะไม่มีใครสอนลักษณะอย่างนี้
โห
สอนแต่สติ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 แล้วคนก็งงอ่ะ ก็มีสติอยู่
ตรง